เรื่องการพัฒนาบทเรียน WebQuest นะคะ เรื่องการเลี้ยงสัตว์ด้วยเศษวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านทุ่งปาหนัน จังหวัดตรังค่ะ ความเป็นมานะคะ แนวทางที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้โดยคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นและถ่ายโยงความรู้สู่ชีวิตประจำวัน ซึ่งให้ทันกับข่าวสารเทคโนโลยีที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ค่ะ เราจะมาดูวัตถุประสงค์ของเรื่องที่ทำขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะคะ ข้อที่สองนะคะ เป็นการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ให้มีความเป็นทันสมัยเน้นความรู้สู่การปฏิบัติจริงค่ะ ข้อที่สามนะคะ เป็นการเผยแพร่สื่อนวัตกรรมที่ทำขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เด็กเรียนในบทเรียนนี้นะคะ หนึ่งก็คือเข้าใจความหมายของสัตว์เลี้ยงนะคะ สอง เข้าใจวิธีการสาม อธิบาย สามารถอธิบายวิธีการหรือขั้นตอนของการเลี้ยงได้นะคะ สี่ ใช้พลังงานธรรมชาติและ เลี้ยงสัตว์โดยคุ้มค่าและอนุรักษ์นะคะ ค่ะ สื่ออันนี้นะคะจะมีประกอบด้วยเนื้อหาภายในอยู่ทั้งหมด หก เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือความหมายของสัตว์เลี้ยง เรื่องที่สองก็คือประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง เรื่องที่สามคือข้อควรคำนึงถึงการเลี้ยงเริ่มต้นเลี้ยงสัตว์ เรื่องที่สี่คือการเลี้ยงสัตว์ประเภทสวยงาม และเลี้ยงเป็นอาชีพ เรื่องที่สี่คือวิดีทัศน์ตัวอย่างการเลี้ยงกบในขวดน้ำพลาสติกนะคะ สุดท้ายก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ค่ะ กระบวนการหรือกระบวนการผลิตบทเรียนอันนี้นะคะ เราจะใช้ รูปแบบของ General ไอ ดี Model นะคะ ก็คือ แอด ดี นะคะ ซึ่ง A ขั้นตอนการวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์เกี่ยวกับหลักสูตร วิเคราะห์เกี่ยวกับ ผู้เรียน วิเคราะห์เกี่ยวกับแผนหลักสูตรท้องถิ่น พวกนี้นะคะ ต่อมาเรามาออกแบบ ออกแบบกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ ออกแบบว่าจะออกแบบข้อสอบอย่างไรนะคะ อันที่สามพัฒนานำผลที่ได้จากการออกแบบมาทำสตอรี่บอร์ด และก็ทำโครงสร้างบทเรียน จากนั้นก็ทำเว็บไซต์ซึ่งประกอบที่เห็นอย่างข้างบนนะคะ อันที่สี่ขั้นการนำไปใช้ นำไปใช้อย่างไร นำไปใช้กับกลุ่มทดลองเพื่อที่จะรู้ว่า สื่อที่เราผลิตขึ้น มีผลดีอย่างไร สุดท้ายนะคะ ก็คือการประเมินผล การประเมินผลว่าสื่อนี้อยู่ในระดับไหน ก็ประเมินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอยู่ในระดับดีมากนะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของบทเรียนนะคะ ในตัวบทเรียนนะคะ เราจะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ ซึ่ง นักเรียนจะต้องเรียนตามลำดับขั้นตอนนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แล้วก็คำแนะนำจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ขั้นที่สองนะคะ จะเป็นตัวบอกชี้ว่าว่านักเรียนจะต้องเรียนไปทางไหน ก็คือบอกภาระงานหลังจากเรียนเรื่องนี้แล้วจะต้องทำอะไร ในหัวข้อนี้ก็คือจะต้องเลี้ยงกบให้ได้ในขวดพลาสติกคนละหนึ่งตัวนี้นะคะ กระบวนการนะคะ กระบวนการจะมีภารกิจบอก ตรงนี้จะเป็นการ สืบเสาะค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะคะ ในภารกิจที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องความหมายหรือประโยชน์ต่างๆ ใบงานแบบฝึกหัดแผนความความคิดนี่จะเป็นตัวทดสอบบอกว่าเด็กนักเรียนนั้นมีความรู้แค่ไหน ภารกิจสุดท้ายก็คือภารกิจ การ เลี้ยงสัตว์โดยทำเป็นโครงงานนะคะ ซึ่งค้นหาข้อมูลได้จากไหนบ้าง ค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งค้นหาหนังสือเว็บไซต์นะคะ เมื่อหลังจากได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการประเมินผล ประเมินผลเราใช้การประเมินแบบรูบิกนะคะ เมื่อเรียบร้อยอีกทีแล้วก็สรุปผลและก็ทดสอบหลังเรียนเพื่อวัดความรู้ของนักเรียนค่ะ จากการพัฒนาบทเรียนและก็ผ่านกระบวนการวิจัยชุดนี้นะคะทำให้บทเรียนมีประสิทธิภาพอยู่ในระดับดีมาก สามารถนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนนะคะ ซึ่งเน้นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ได้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน